เราตัดคำว่าอคติในฐานะความเป็นเพื่อนมนุษย์ผมว่านี่มันน่าเศร้าใจที่สุด
ค่ะ
อาจารย์นึกออกไหมว่าขนาดเราดูหนังในวัยเด็กในเรื่อง Killing Field สงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่เกิดขึ้นในกัมพูชา
ค่ะ
เรายังแบบสงสารในชะตากรรมของประเทศเพื่อนบ้านทำไมต้องเจอทุกขเวทนาอันโหดร้ายขนาดนี้ กลับมาในเมื่อวานนี้ คลิปเมื่อวานแม้กระทั่งร้านสะดวกซื้อแถวปั๊มน้ำมัน
ค่ะ
ผมคิดว่า กัมพูชาเล่นการเกินเลยเถิด ของคำว่าไปกระทบคำว่านี่คือการละเมิดหลักการของมนุษยธรรม นะครับพื้นที่ที่เขาไม่ควรจะไปปะทะคือเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่อ่อนแอพื้นที่เปราะบางสถานศึกษา เด็กนักเรียนวิ่งกันจ้าละหวั่นไปหลุมหลบภัยโรงพยาบาล
ใช
ไอ้ตรง่เนี้ยบุคลากรทางการแพทย์หรือคนป่วยเขาได้รับผลกระทบ แม้กระทั่งร้านสะดวกซื้อซึ่งเขาไม่ได้เกี่ยวข้องห่างจากพื้นที่ชายแดน 28 กิโล หลายคนจะบอกว่าเอ้ยอุปกรณ์เขาไม่เคยมาเคาะสนิมไม่ใช้อะไรต่างๆ แต่ดูวิถีเป้าสิครับ เป้าประสงค์เนี่ย เพื่อไปอย่างพื้นที่อ่อนแอเพราะอะไร มันอาจมองได้2ขยักนะอาจารย์ ขยักแรกเนี่ยกระทำไปยังผู้บริสุทธิ์ให้มากที่สุด เพื่อนำไปสู่ให้ฝ่ายเราเจรจาขอยุติการยิง
อืม
นะอันเนี้ยเพื่อแต่ความที่แปลว่ามันเล่นเกมสกปรกได้ แต่ขณะนี้เรารู้ว่าเราอพยพทันอะไรเงี้ยเขาก็ต้องหวั่นประเด็นที่2เมื่อเกิดความเสียหายเกิดผลกระทบไปยังผู้บริสุทธิ์แล้ว หลักง่ายๆอาจารย์ ความรู้สึกเมื่อญาติพี่น้องหรือคนแถวนั้นเขาตั้งสติได้ เขาจะโกรธใคร แน่นอนกัมพูชาเขาโกรธแน่ๆบริพาทคารุแรงแต่เมื่อตั้งสติได้ ปัญหาทั้งหมดมาจากรัฐบาลใช่หรือไม่
แสดงว่าเขากำลังจะทำให้พวกเราเกลียดชังและโกรธรัฐบาลด้วย
ถูกนี่คือเขาต้องการเปลี่ยนเกมไอ้ตรงนี้ต้องดูนะต้องแยกแยะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ